วันนี้เรามาถ่ายทำ สถานที่ท่องเที่ยวท้องถิ่นนะครับ ที่บ้านนาโด ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ตรงนี้คือน้ำตก
ดานแบ้นครับ
ดานแบ้นครับ รายละเอียด หรือบรรยากาศการชมการท่องเที่ยววันนี้เป็นยังไงติดตามได้เลยนะครับ นี้เป็นน้ำตก ดานแบ้นธรรมชาตินะครับมีทั้ง เป็นธรรมชาติ เป็นน้ำตกไหลตลอดปี ที่บ้านนาโดนะครับ อันนี้คือสถานที่จุด ชม แห่งที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะไป ชมเป็นจุดต่อไปครับ อันนี้คือทีมงานเรานะครับ ทีมงานในการถ่ายทำวันนี้ อบอุ่นเหลือเกินนะครับ ไม่เหงาวันนี้มาหลายคน <laughs> ท่านผู้ชมแฟนคลับก็ สดชื่นไปด้วยกันนะครับวันนี้ แต่วันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจนะครับฟ้าฝนก็กำลังรินลงมาโปรยปลาย เราติดตามชมต่อไปนะครับ ทีมงานสดชื่นไปตามๆกันนะครับวันนี้ มาน้ำตกธรรมชาติ ไหลทั้งปีทั้งชาติ ติดตามชมกันต่อไปครับ อันนี้คือลำน้ำนะครับ ลำน้ำ ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับอันนี้คือน้ำตกท้องถิ่นนะครับ ต่อไปก็เป็นการสัมภาษณ์ คนผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
สวัสดีครับผมเรืองสุขกิตมาศนะครับ คือในพื้นที่ณที่นี้เขาเรียกว่า บริเวณดานแบ้นนะครับ อยู่ในท้องที่บ้านนาโดตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารคือไอ้ที่เห็นอยู่นี่สายน้ำที่เห็นนี่ก็คือว่า สายน้ำที่มาจากภูเขานะมาจากภูผาเมยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย จะไหลตลอดแต่ว่า เมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วนะมีการกั้นขึ้นมามันก็เลยดูลักษณะ เหมือนคล้ายๆน้ำตก แต่ก่อนมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้กั้นน้ำขึ้นมาแล้วก็เพื่อ ทำการเกษตรนะฮะ คนนี้มันจะทำให้ดูว่ามีตลอดทั้งแล้งทั้งฝนนะฮะน้ำจะมีไหลอย่างนี้แต่ว่าหน้าแล้งก็จะไหลค่อยกว่านิดหนึ่งนะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ใหม่หน้าบ้านนาโดนะฮะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็คนในท้องถิ่นต่างจังหวัดด้วย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใหม่เมื่อประมาณสัก5 ปีเนี่ยฮะช่วงนี้ก็จะ จางๆหน่อยเพราะว่าช่วงโควิดนะครับเด็กๆก็ไม่ค่อยมากัน แล้วก็ ต่อมาก็จะมีลงไปประมาณสัก500 เมตรนะครับก็จะมีสไลเดอร์นะฮะเป็นธรรมชาตินะ ซึ่งสไลเดอร์เนี่ยเกิดจากที่ว่าน้ำมันไหลแล้วเกิดตะไคร่น้ำขึ้นมันก็เลยเป็นคล้ายๆว่าสไลเดอร์ธรรมชาตินะฮะเดี๋ยวก็ ตอนต่อไปก็ลงไปดูช่วงล่างนะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆน้ำตกนะครับ เป็นพื้นที่เกษตรนะครับ ถือว่าเป็นท้องถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ด้วย พืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางผ่านน้ำตกที่ชาวบ้านเขาเรียกสไลเดอร์นะครับ
คือที่จุดนี้นะครับ ก็คือเขาเรียกดานแบ้นนะครับเป็นภาษาถิ่นนะ ของบ้านนาโดตำบลนาโศก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะฮะ สมัยแต่ก่อนในตอนนี้น่ะสมัยตั้งแต่ตัวผมเองนะ อายุประมาณสัก 12-13 ปีนะ มันก็จะมีน้ำธรรมชาติไหลลงมาเล่นตอนเด็กๆแต่ว่าถ้าหน้าแล้งมันก็ได้ แต่นี่หน้าฝนน้ำน้อย มันก็จะ พอไหลได้อยู่นะแต่นี้ อย่างวันนี้ก็ลูกหลานก็มาเล่น นะแต่ว่าช่วงนี้โควิดมันก็เลยน้อยหน่อยนะ ก็อยู่ในช่วงที่ไหลลงไปจากจุดนี้นะ ไปถึงนู่นก็ประมาณสัก100 เมตรเนาะ สัก100 เมตร100
ครับ
กว่าเมตร ซึ่งตอนนี้นะถามว่า มีความปลอดภัยไหมแต่ว่าถ้าเขาเล่นประจำมันก็จะไม่เป็นไรนะเพราะว่าโขดหินอะไรต่างๆมันจะเป็น เป็นรูปเป็นรอยของมันอยู่โดยธรรมชาติมัน อันนี้ก็เท่าที่จำความได้ก็ อันนี้มันก็น่าจะเกิดขึ้นที่เขาเล่าต่อกันมาก็ประมาณร้อยๆกว่าปีแล้วแหละ แต่ที่ประสบด้วยตัวเองนี่ก็ประมาณสัก ตอนนั้น เอาประมาณสัก40 ปีพูดง่าย40 ปี50 ปีนี่แหละที่ประสบด้วยตัวเองมานะอันนี้คือแหล่งท่องเที่ยว แต่ก่อนนี่เคยมาเห็นนี่คนจะมากเลยนะมากเด็กๆวัยรุ่นนักเรียน มีทั้งคนท้องถิ่นแล้วก็คนต่างจังหวัด นะที่มาท่องเที่ยวตรงนี้นะฮะตอนนี้ซบเซาไปหน่อยเพราะว่าโควิดนะครับ ต่อไปก็จะดูเด็กๆเขาลูกหลานนะฮะของบ้านนาโดนี่แหละ เขาจะโชว์ให้ดูนะ อันนี้ไม่มีความมันมีความปลอดภัยหมด เอาครับเชิญให้เด็กๆครับเชิญครับเอาต่อเลยฮะ
3
ค่อยๆมาอย่าไปจำเร็วนะค่อยๆลูกค่อยๆ อันนี้เด็กๆนะครับอันนี้เด็กๆนะครับมีทั้งหลายท่านะท่านั่งก็ได้ท่าลอยก็ได้ครับท่านั่งหน่อยลูกท่านั่งหน่อย
อันนี้ระยะสไลเดอร์ก็อยู่ที่ประมาณ 60 เมตรนะครับ ก็ถือว่าสนุกสนานเป็นสไลเดอร์ธรรมชาติ
ไหลก่อนลงมาได้บัดไหล
ครับ แต่วันนี้บรรยากาศเป็นใจนะครับฝนตก โอ้สนุกสนานนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับที่อยู่ใกล้ๆนะครับอันนี้คือพื้นที่ ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับคือบ้านนาโด ฝนตก นะครับ ดูน้ำก็บรรยากาศดีนะครับ สไลเดอร์ธรรมชาติ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับความคิดส่วนตัวของแอดมินก็คือ คนที่จะมาเล่นจะต้องใส่กันน็อก เหมือนสไลเดอร์ที่เราเห็นในสวนสนุกนะครับ ดีๆนะครับเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรทั้งสิ้น เป็นสไลเดอร์ธรรมชาติ <laughs>
น้องชื่ออะไรครับยืนโชว์ได้ไหมจะล้มไหมนั่งให้มันสูงหน่อย
มันจะล่ม
น้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
อะตอมครับ
ชื่ออะไรนะ
อะตอม
ชื่อต้อม ชื่อเล่น
อะตอมอะตอม
ฮะ ชื่อเล่นอะตอม ชื่อจริงอะไรครับ
พงสวัสดิ์บุญเรืองนาม
พงสวัสดิ์ บุญยนาม
บุญเรืองนาม
บุญเรืองนามน้องเป็นคนที่ไหนครับ เป็นคนที่บ้านอะไรครับ
บ้านนาโด
บ้านนาโดตำบลนาโศกเนาะ ทีนี้ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
8
8 ปีเนาะ
ครับ
8 ปีนี่อยู่ป.2 เนาะ ครับ น้องนี่มาเล่นที่นี่ประจำไหม
ไม่
อะไรนะไม่ประจำเนาะแต่ว่านานๆมาทีอาทิตย์ละครั้งไหม
ใช่
ประมาณอาทิตย์ละครั้งเนาะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้เข้าโรงเรียนนะ ก็มาเล่นทีนี้มาเล่นนี่เคยเกิดอุบัติเหตุเคยหกล้มไหมเคยบาดเจ็บไหม
เคย
เคยเนาะเจ็บขนาดไหน แล้วน้องมาเล่นไม่กลัวไหมกลัวไหมรู้สึกกลัวไหม รู้สึกกลัวไหม กลัวอยู่
คราวหน้าต้องใส่กันน็อกนะ
แล้วทีนี้มาทำไมมาเล่นน่ะกลัว ก็มีพี่ๆมาด้วยเนาะ พี่ๆมาด้วยถ้ามาคนเดียวกล้ามาไหม
เอา
ไม่กล้าเนาะจะมากันที่สองคนมาได้อยู่ชอบเล่นไหมสนุกไหม มีอะไรจะแนะนำนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไหมมีเล่นสนุกไหมเลยยังไง น้ำน้อยน้ำมาก ถ้าน้ำมากจะสนุกกว่านี้ไหม สนุกกว่านี้แต่ว่าอันนี้น้ำน้อยเนาะ น้ำน้อยไม่สนุกมีอะไรจะฝากนักท่องเที่ยวให้มาเล่นไหมเชิญชวนมายังไงมีอะไรฝากไหม
ครับ
ว่าไงว่ามาดู พูดได้ไหม ว่ามันสนุกยังไง มันลื่นเนาะมันลื่นนี่มันลื่นนี่มัน
ให้ระวังระวังเวลาถ้ามาเที่ยวก็ให้ระมัดระวัง ระวังมันลื่น
ระวังเนาะ มันต้องเคยเล่นเนาะไม่ถ้าไม่เคยเล่นอาจจะบาดเจ็บได้เนาะ โดยเฉพาะ ตัวเล็กๆอย่างน้อง8 ปีเนี่ยนะต้องมีผู้ใหญ่มาด้วยนะ เห็นผู้ใหญ่เห็นหนุ่มสาวมาเล่นไหม
เห็นครับ
เห็นเนาะ
หนุ่มสาวก็มาเล่นด้วย
กลับมาเล่นด้วยเนาะเห็นคนต่างถิ่นมาไหม ไม่ค่อยเห็นเนาะช่วงนี้มันโควิดนะ โอเคครับน้องขอบคุณมากครับครับครับ
อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับน้ำตกธรรมชาติท้องถิ่น บรรยากาศน่าเล่นน่าเที่ยวนะครับ คลายร้อนอากาศร้อน สำหรับคลิปนี้ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ บรรยากาศท่องเที่ยว ยามหน้าฝนที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ แต่จุดนี้คือจุดเด่นก็คือบอกว่า เป็นน้ำเขาเรียกว่าบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ คือจะมีน้ำไหลอยู่ตลอดทั้งปี ของถือว่าเป็น จุดขายก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นน้ำตก ของภาคอีสานแล้วหน้าแล้งจะไม่มีน้ำนะครับ โอเคครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่องเที่ยวท้องถิ่นนะครับ วันนี้ ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอบคุณครับ